อดิศรนวนนท์อธิการบดีค่ะ วันนี้ต้อนรับทุกท่านเป็นภาษาโคราช ภาษาที่พวกเราภาคภูมิใจในความเป็นเมืองโคราช ขบวนพาเหรดของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มีการรังสรรค์ริ้วขบวน ถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นเมืองโคราช ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองอย่างอบอุ่นและประทับใจนำมาโดยป้ายริ้วขบวนของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาธงประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ถือโดยนายกสโมสรบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา อาจารย์ทัชวัฒน์ตั้งตรงขันติค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ เรายังมีป้ายมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ ซึ่งได้บอกเล่าเรื่องราวความเป็นโคราช แล้วก็มีการจัดแสดงในเรื่องของวัฒนธรรม และความงดงามของผ้าโคราช ขบวนผ้าโคราชนะคะ มีการนำเสนอถึงความงดงามของผ้าไหมโคราช ที่ได้นำมาออกแบบเป็นส่วนหนึ่ง ในการตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายในรูปแบบชุดไทย พระราชนิยมประยุกต์ เพื่อให้เป็นการรำบวงสรวงท้าวสุรนารีจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีของสตรีชาวนครราชสีมา อย่างที่ทุกท่านได้ชมบนเวทีนะคะ เป็นสาวงามเมืองนครราชสีมาค่ะ สำหรับริ้วขบวนต่อมานะคะ เราจะได้มีการพาทุกท่านไปเยี่ยมชมความงามของเมืองโคราช ผ่านทางขบวนสามล้อ เป็นสามล้อเมืองโคราช สามล้อที่พวกเราภาคภูมิใจ สามล้อที่มีมาอย่างยาวนาน และเราจะพาทุกท่านย้อนวันวานไปกับขบวนสามล้อโคราชจ้า สำหรับขบวนนี้นะคะ มีการนำเสนอเรื่องราวความเป็นหนุ่มสาวเมืองโคราชในสมัยก่อนนะคะนำเสนอในการนำเอาศิลปะในเรื่องของการ ผสมผสานเสื้อผ้าหน้าผมของนักแสดง มีการนำยานพาหนะนะคะสามล้อถีบที่มีต้นกำเนิดจากจังหวัดนครราชสีมา โดยนาวาอากาศเอกเลื่อนพงโสพลเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จากการดัดแปลงรถจักรยานสองล้อผสมผสานกับรถลาก ซึ่งถือเป็นยานพาหนะที่ใช้กันอย่างทั่วไปเป็นเวลาต่อมา ปัจจุบันรถสามล้อถีบยังคงเป็น ส่วนหนึ่งในการเดินทางในจังหวัดนครราชสีมาและประเทศไทยค่ะ
โอมเอ สามล้อรถถีบเมืองโคราชเห็นดาดาดมีที่มา ย้อนลอยตามเวลาคนนำพาคือญี่ปุ่นจีนก่อนเรียกรถเจกรถลากมีไม้มากเห็นทุกคนพ่อเลื่อนพงโสพลแกคิดคนเป็นสามล้อขึ้นมา อาชีพสารถีจึงได้มีแต่นั้นมาสามล้อถีบนั้นมีมาแต่ยายตาจนปัจจุบัน สามล้อเริ่มเป็นที่นิยมดีแท้มาเถิดแมวกลมเที่ยวโคราชสุขสมพาชมเมืองยา บอกมาว่าจีไปไหน จะไปให้เธอรีบขึ้นมาตะละลาขึ้นมาตะละลาขึ้นมา เพลินชมเที่ยวเมืองหันษาเพราะเธอบอกมาพี่จะพาไป สามโลโคราชมากมายพี่ชายจะพาไปไหว้ยาตะละลาไหว้ยาตะละลาไหว้ยา เพลินชมเที่ยวเมืองหันษาเพราะเธอบอกมาพี่จะพาไป
ไปขึ้นสำล้อเที่ยวเมืองโคราชกันเด้อจ้า ขบวนต่อไปของดีของเด็ดเมืองโคราช สิ่งที่โคราชภาคภูมิใจและนำมาเป็นมาสคอตในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ก็คือแมวโคราชนะคะ แมวโคราชหรือแมวมาเลศนะคะ ต้นกำเนิดพบอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา รู้จักกันในนามว่าแมวสีสวาดเนื่องจากว่าขนของน้องแมวสีสวาดเป็นสีเหมือนต้นสวาดนะคะ คือสีเทาเหลือบประกาย และสีเงินอมเขียว มีแมวโคราชก็ต้องมาที่โคราช แสดงออกถึงความรักนะคะ ความโชคดีเป็นสัตว์นำโชค เราจึงได้พบเห็นแมวโคราชในการแข่งขันกีฬาสีสวาดเกมในครั้งนี้ค่ะ
เออ ว่าเหมียวเหมียวมาแล้ว แมวที่ร้องรับประกาศ จะเล่าถึงแมวโคราชสีสวาดสีดอกเหลา แมวมาเลเขาก็เรียกมีประวัติมาแต่เก่า เมืองพิมายบ้านเราโคราชนี่ไอ้นายเอ๋ย
แมวสีสวาดแมวนำโชคของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ท่านใดอยากจะเอฟแมวนำโชคนะคะเดี๋ยวน้องๆเขาจะเดินไปตามโต๊ะนะคะก็ไปถ่ายรูปกันได้นะคะอยากจะให้สัมผัสกับความน่ารักของแมวโคราชและไฮไลท์สุดพิเศษนั่นก็คือมาสคอตประจำการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นก็คือแมวสีสวาดเกมจ้า วันนี้น้องตั้งใจมาต้อนรับเพื่อนๆนะคะชาวราชภัฏในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างคึกคักแล้วก็นำทัพนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คว้าถ้วยรางวัลหลายถ้วยเลยทีเดียวนะคะเจ้าภาพ เมื่อเช้านี้ทั้งจิตตลีลาทั้งแอโรบิกแดนนะคะการแข่งขันทุกชนิดกีฬาเจ้าภาพลงเต็มที่ถึงแม้ว่าจะต้องจัดงานอย่างยิ่งใหญ่แต่ทัพนักกีฬาของเราก็ไม่แพ้ใครกันเลยทีเดียวก่อนจะกลับจากเมืองโคราชอยากฝากให้ทุกท่านคิด ถึงเมืองโคราชด้วยนะจ้า
ทัพนักกีฬาของเรานะคะ ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ โอ้โห เวทีจะพอยืนไหมคะเนี่ย ขอเสียงให้กับเจ้าภาพหน่อยค่ะ เรียนเชิญท่านอธิการบดีข้างบนหน่อยค่ะ ผู้บริหารเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับ ร่วมเข้าขบวนพาเหรดครับ
ร่วมเป็นเกียรติด้วยกันนะคะ บันทึกภาพประวัติศาสตร์ค่ะ สิบปีมีหนึ่งครั้งนะคะ ที่เราจะมีโอกาสได้ต้อนรับพี่น้อง ราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะ
โคราชได้เป็นเจ้าภาพครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
อ่า
แล้วก็ สิบ ปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โห ถือว่าเป็นภาพแห่งความอบอุ่นนะคะ กีฬาปัญญาชนคนราชภัฏนะคะ โอ้ วันนี้นะคะถึงแม้ว่าการแข่งขันของเราจะยังไม่สิ้นสุดนะคะ แต่ขอบอกทุกท่านเลยว่า ชื่นใจหายเหนื่อย
เราจัดงานมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ กีฬานักศึกษาเริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน แล้วก็กีฬาอาจารย์และบุคลากรครับ เริ่มต้นขึ้นวันนี้ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
เดี๋ยวทุกท่านบนเวทีพูดพร้อมกันนะคะว่าราชภัฏโคราช เดี๋ยวเราให้สัญญาณนะคะ ช่างกล้องพร้อมนะคะ ทุกคนค่ะพูดพร้อมกันราชภัฏโคราชหนึ่งสองสาม ขอบพระคุณทุกทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณทัพนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ ขอบอกว่าอันนี้ไม่ได้มีอยู่ในบทนะคะ สดล้วนๆ